โอ้โหพี่น้อง ดูฮะ ดูต้นไม้ต้นนี้ฮะ ไม่มีใบแม้แต่นิดเดียวนะ แต่ว่า มีแต่ดอกเพียบเลย รู้ไหมเอ่ยว่านี่คือต้นอะไรนะ กิ่งก้านสาขาแบบนี้นะ ไร้ใบแบบนี้มีแต่ดอกแบบนี้ รู้ไหมเอ่ยว่าคือ ต้นอะไร เดี๋ยวน้าเล็กพาไปดู
ช่องจิตในสารพีท่านจะได้เรียนรู้กับเรื่องราวที่หลากหลายไปกับน้าเล็ก อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนการลงคลิปใหม่ๆ
สวัสดีครับวันนี้น้าเล็กพาเลาะชมไม้ในสวนของโรงพยาบาลสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์อีก นะ อันนี้ เป็นต้นไม้ที่ปลูกไว้ในสวนของโรงพยาบาล เป็นต้นไม้ที่ถือว่ามีประโยชน์มากมายนะ เป็นไม้ประดับก็ได้ให้ร่มเงาก็ได้หรือว่า จะ กินก็ได้เป็นอาหารก็คือยอดก็สามารถกินเป็นอาหารได้ แล้วก็ ผลของเขาเนี่ย ก็สามารถทำเป็นอาหารได้โดยเฉพาะผลสุกนะ เอามาทำเป็น ตำกับส้มตำ เนี่ยสุดยอดเลยอร่อยมากๆนั่นคือมะกอกฮะมะกอกป่านี่ฮะ มะกอกป่าที่อยู่ในสวนของโรงพยาบาลฮะ วันนี้ ไม่มีใบเลยนะใบร่วงหมด พอใบร่วงหมดเขาก็จะออกดอก นะ ออกดอกแล้วก็ เตรียมออกผล เนี่ยดกจริงๆฮะ เดี๋ยวไปดูกันว่า มันเป็นยังไงกัน นี่ฮะ บรรยากาศริมทางเดินวิ่งนะมี ไม้ในสวนของเรานี่เยอะแยะเลย ดอกไม้ก็สวยนะ ไม้ป่าในธรรมชาติก็สวยนะ นี่ อยู่ข้างๆกันนะก็สุดยอดเลยเดี๋ยวน้าเล็กก็จะพาไปดูอีก เรามาดูต้นนี้นะต้นมะกอกป่า ต้นนี้ก็ถือว่าปลูกไว้นานแล้วนะประมาณสัก รวม20 ปีแล้ว นี่ฮะ ออกดอกสวยงาม ดอกแบบนี้ลูกดกแน่นอนฮะนะ ต้นนี้เนี่ยอร่อยฮะอร่อยเอาไปตำส้มตำและอร่อยมาก นะ นี่แหละ ความสวยงามของ ไม้เมืองไทยนะ ถ้าเราปลูกไว้เป็นสวนเนี่ย มันก็เหมือนกับโซนสวนซากุระเลยล่ะนะนี่ฮะ มันก็สวยงามไปอีกแบบหนึ่งนะ ดอกเขาคล้ายๆกับพวก ดอกมะม่วงอะ แต่ว่ามันไม่ดกไม่หนาเหมือนดอกมะม่วง แต่ว่าความสวยงามของมันก็คือมันไร้ใบนี่แหละพอไร้ใบปุ๊บก็จะ มองเห็นแต่ดอกมันก็เลยสวย นี่ก็ยังมีบางส่วนที่ ดอกยังไม่ออกนวลฮะ นี่ มีนกมาเกาะด้วยนะ ไปแล้ว เจ้านกกาเหว่านะ นี่ต้นนี้ก็ ต้นใหญ่พอสมควรนะเส้นผ่าศูนย์กลางก็ น่าจะประมาณ 15 นิ้วนะประมาณนั้นนะ นี่แหละ ต้นมะกอก ดอกเพียบเลยนะ นั่นแหละก็พามาชมกันนะ สำหรับใครที่ สนใจอยากจะได้กิ่ง ไปปักไปชำเนี่ยก็ น้าเล็กก็หาให้ได้นะแต่ จะเพาะให้ ก็คงลำบากนะเพราะพวกนี้ การชำกิ่งเนี่ย กิ่งมันแข็งพอแตกยอดออกมายอดมันก็จะเริ่มยาวแล้วก็ อ่อนและสามารถหักง่ายนะ เพราะฉะนั้นส่งกิ่งไปปักชำเองจะดีกว่านะ นี่ สนใจก็ ทักมาได้นะน้าเล็กจะหาให้ เป็นไงครับสวยเด็ดเลย เนี่ยมุมอย่างเงี้ยสวยมาก อ่ะครับผมสำหรับคลิปนี้น้าเล็กก็เก็บมาฝากกันเพียงเท่านี้ครับผมสวัสดีครับ